สวัสดีนะครับผมพามารับชมพ่อหนุ่มรถถังครับดูน้ำมัน ตอนนี้ไหลเข้าปากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอู้ไหลอย่างแรงเลย ได้ยินเสียงนะครับนี่ มองนะครับแต่ตอนนี้ยืนกินอาหารอยู่นะครับ อายุเยอะแล้วนะครับนี่ ไอ้หนุ่มรถถัง หรือพลายทองนั่นเองนะครับ ตกมัน พอพายก็ มองอยู่ครับจ้องมองผมอยู่ตอนนี้สังเกต นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพามารับชมพ่อหนุ่มรถถังนะครับ มาดู วิถีชีวิต อยู่ฝั่งสระการบินนะครับตอนนี้ ฝั่งสระการบินไม่ขอพูดแรงนะครับ มาสังเกตการดูนะครับเดี๋ยวพาเดินรับชมรอบๆนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ ของใหญ่ใจผงนัวนะครับนี่ ของใหญ่ใจผงนัว มองแล้วครับเริ่มมองผมแล้ว เท่าที่สังเกตดูนะครับ อ่า รู้สึกว่าพ่อควานก็จะทำความสะอาดได้นะครับนี่ สะอาดเลยนะครับนี่สะอาดเลย นะครับ เอาใจใส่มากนะครับนี่ถือว่า ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ สำหรับความเป็นอยู่นะครับ ตอนนี้น้ำมันก็ไหลเข้าปากแล้วนะครับ กินอาหารก็ ถามวันนั้นนะครับกินได้ครึ่งหนึ่งนะครับส่วนครึ่งหนึ่งก็นั่นแหละครับเป็นกองภูเขาเล็กๆนะครับเป็นกองภูเขาเล็กๆรอบเลยนะครับเหมือนรังนกกระจอกเลยนะครับ ทำรังแต่พอตัวนะครับเนี่ย พ่อหนุ่มรถถัง ก็มีมองนะครับมีเหล่ผมหลายรอบเหมือนกันนะครับเนี่ย โซ่ยาวนะครับโซ่ก็เท่ากับหนุ่มมอสเลยนะครับนี่ไม่ต่ำกว่าห้าบาทนะครับผม หุ่น ใหญ่มากๆนะครับ อยู่ฝั่งสระการบินนะครับผมฝั่งสระการบิน เดี๋ยวจะ ไม่ขอเดินไปตรงนี้นะครับอันตรายเดี๋ยวขออ้อมไปฝั่งนู้นดีกว่านะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขออ้อมไปนะครับผมเพราะว่าตรงนี้ ใกล้เกินไปนะครับ ผมก็ซูมให้ดูนะครับตอนนี้ ไปครับเดี๋ยวพาไป รับชมนะครับ เดี๋ยวพาเดินอ้อมป่าไปตรงนู้นนะครับ เข้ามาแล้วร่วมพูดคุยกันได้นะครับผมมีอะไรสอบถาม ก็สอบถามได้นะครับมีอะไรสงสัย คอมเมนต์เข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงเครื่อง เอ่อสูบน้ำนะครับเพราะว่าเขา ทำการสูบนะครับ เห็นทิศพงศ์บอกว่า วันที่เท่าไหร่นะ วันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งเขาจะทำการ จับป่านะครับเออคือมือเถอะล่ะ อ่ามือตึบเลยไปตอนนี้ มืดตึ๊บเลยนะครับ แล้วจะใส่แมสทำไมเดินเข้าป่าฮะ แล้วจะใส่แมสทำไมเดินเข้าป่าโอ้ บ้าบอของไอ้หลอด ไปครับ เดี๋ยวพารับชมนี่ด้านหน้า มาแล้วครับ <coughs> พนมรถถังอุกกลางหูได้ยินเสียงผมไอเมื่อกี้นะครับเนี่ย นี่เลยนะครับ พ่อหนุ่มรถถัง กับชีวิตสันโดษนะครับอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะไม่ค่อยมีช้างนะครับฝั่งนี้จะไม่ค่อยมี ก็ใจใจบอกว่าอยากมาถ่ายก็มาได้เลยนะครับมาฝั่งนี้บอกนะครับ น้ำมันไหลนะครับ ไหลเข้าปาก อาหารก็ อือฮึ เคี้ยวช้านะครับ พอมาดูฝั่งนี้ก็หนัง ย่นเหมือนกันนะครับสมกับอายุนะครับอายุเยอะแล้วครับ อายุก็ รุ่นอ่าพาย พายแก้วพายคำแก้วด้วยนะครับประมาณหกสิบนะครับ น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่น้ำมันนี้ไหลเข้าเข้าปากอย่างแรงเลยนะครับนี่ เป็นช้างที่ตกมันได้นานมากๆครับนี่ ตกมันนานมากครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าปล่อยให้เขาผอมนะครับ เขาจะนอนติดนะครับ ก็เลย ต้องดูแลรักษาหุ่นตลอดนะครับ เห็นยายใจนะครับเป็นคนบอกนะครับ งานนี้อย่างเท่เลยนะครับไขว้ไม่รู้จะไขว้ยังไงแล้วนะครับนะ อยู่ฝั่งสระการบินนะครับนี่ พามาลบชม พ่อหนุ่มรถถัง ดูหุ่นนะครับสมกับสมกับชื่อนะครับ สมกับชื่อมากๆพ่อหนุ่มรถถัง แต่ที่อยู่นี้นะครับดู ความเป็นอยู่สะอาดดีครับผม น่าจะทำความสะอาดให้อย่างดีเลยนะครับ อู้งา สวยเกิน ทั้งแบบไขว้แล้วก็งอขึ้นด้วยครับนี่ ลม ลมหนาววันนี้ก็รู้สึกว่าจะลมแรงนะครับ ลมแรงมากๆด้วยนะครับ แล้วก็ เริ่มหนาวแล้วครับผมวันนี้ อากาศเริ่มเปลี่ยนนะครับ พามารับชมพ่อหนุ่ม รถถังหรือพลายทองนะครับ ที่อยู่นี่ไม่ พ่อควานแม่ควานดูแลดีมากครับ ของยายใจผงนัวนะครับเนี่ย หนังก็เหี่ยวย่นตามอายุไขนะครับ หกสิบ นะครับ เท่ากับ อ่า พลายคำแก้ว พ่อใหญ่พลายแก้วประมาณนั้นนะครับผม เข้ามาแล้วร่วมพูดคุยกันได้นะครับผม พามารับชมอีกหนึ่งเชือกในเครือของทีมงานช้างป่านะครับ หลายท่านก็ยังไม่ทราบนะครับ เป็นของยายใจนะครับ ยายใจผงนัวนะครับ อ่า เป็นนามสมมุตินะครับ เป็นนาม นามแฝง นามแฝงมากกว่านะครับ นามแฝง สำหรับยายใจ ฝั่งนี้จะไม่ค่อยมีช้างเลยนะครับ ฝั่งนี้ เป็นฝั่งไอ้สระการบินนะครับ จะไม่ค่อยมีช้างอยู่ จะอยู่แต่ฝั่งป่าฝั่งนู้นนะครับผม พามารับชมอีกหนึ่งเชือกครับผมนี่ ตกมันหรือกินอาหารนะครับ ไม่ค่อยสนใจนะครับ ไม่ค่อยสนใจเลย ดูเศษอาหารนะครับ ก็เป็นกองขยะ เป็นกองขยะเลยครับเนี่ย เหมือนกับรังนกกระจอกนะครับ รอบๆ อาศัยต้นสะเดานะครับ สองต้นนี้นะครับ พักอาศัย อย่างที่บอกแล้วครับ ทีมงานช้างป่านะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่มีโรงช้างนะครับผม ก็อาศัยกันอยู่ในป่า ตามที่เห็นนี่แหละครับ แต่น้ำมันตอนนี้ โอ้โห ไหลมากเลยครับเนี่ย ไหลเข้าปากด้วยนะครับเนี่ย แต่น้ำมันแดงยังไม่ออกนะครับเนี่ย ก็เพิ่งตกมันได้ไม่กี่วันนะครับ ตอนนั้นก็ตกนานนะครับ นานมากๆ แล้วก็พักหยุดพักไป อ่า ไม่กี่เดือน ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มาอีกแล้วครับ ตกอีกแล้วนะครับเนี่ย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากๆ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็รอดูนะครับ แม่ควานจะมีช่องเป็นของตัวเองไหมนะครับ ต้องรอรับชมกัน ก็อยากให้ทุกเชือกนะครับ มีโรงในพัก อ่า อาศัยกันนะครับผม เพราะว่าตั้งแต่อยู่ในโครงการมาก็ไม่มีโรงช้างนะครับผม ไม่ได้มีโรงช้าง อาศัยกันแบบนี้นะครับ ไม่สนใจนะครับ เชือกไหนร้องก็ไม่สนใจ ตอนนี้ขอกินอาหารก่อนแล้วกันนะครับพ่อหนุ่มรถถัง โอ้ดูเคี้ยวก็ลำบากเหมือนกันนะครับนะ กินเฉพาะ อ่า ยอดนะครับ ปลายก็ทิ้งแล้วครับนะ ใหญ่คัก คือการรวย <chuckles> แม่นครับยายนี่แหละฉายาเขาถึงเรียกนะครับ ไอ้หนุ่มรถถังครับผม ฉายานะครับ อายุเยอะแล้วนะครับยายนี่ หกสิบแล้วครับ มีเสียงเลอด้วยครับ ผมมาผมได้ยินสองครั้งแล้ว เสียงเลอ งานนี้อย่างเท่ครับบอกได้เลย จะค่อยจะ อือหือนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนพายเบิร์ด <chuckles> นะครับ ด้านที่งอขึ้นนะครับ เหมือนอ่า อ่าพ่อพายเบิร์ดนะครับ ที่ผมเคยถ่ายนะครับที่พัทยานะครับ อีกด้านหนึ่งก็ไขว้นะครับ เหมือนกับพายชุมพลนะครับ ผสมกันนะครับ <chuckles> ตอนนี้ ก็หายตกมันกันไปเยอะแล้วนะครับ ก็ยังหลงเหลือ นี่แหละครับ เบิ่งน้ำมันนะครับมันไหลเข้าปาก ไหลเป็นทางไหลบางอย่างคักเลยครับ น่ะได้ยินได้กลิ่นผมแล้วนะครับนะ ได้ยินได้กลิ่นผมแล้ว แต่ขออยู่ห่างๆไว้นะครับ เรากลิ่นใหม่นะครับ แต่ไม่มีที่ถ้าจะทำใส่นะครับ แต่บอกว่าดุนะครับ ช้างเชือกนี้จะไม่ชอบคนเยอะนะครับ คนเยอะจะไม่ชอบเลยนะครับ ยายใจบอกนะครับ มาเยอะนี่ไม่ชอบ พอควานมาถึงจะตกมันนะครับ แต่พอควานก็ทำความสะอาดได้นะครับ ดูบริเวณนะครับ ขาวนะครับ สะอาดเลยนะครับ พอควานบอกว่าถ้ามาเยอะเขาจะโอ้ดุร้ายนะครับผม จากที่เคยถามมานะครับ ก็รอชมนะครับ ว่าเห็นเปิดช่องแล้วนะครับ แต่ยังไม่รู้จะทำอะไรนะครับ สำหรับช่องพ่อหนุ่มรถถังนะครับ ก็อย่างที่บอกแล้วครับ อยากให้เขามีบ้านมีอะไรอยู่กันนะครับ เพราะว่าตากแดดตากลมตากฝนกันมาตั้งแต่มีโครงการนะครับ ก็อาศัยร่มไม้กันนะครับ ถูต้นไม้จนดูครับขาวนะครับนี่ ต้นสะเดานะครับ ทั้งสองต้นนะครับเนี่ยอาศัยอยู่ตรงนี้นะครับ มองแบบนี้อาจจะนิสัยดีนะครับ หรือว่าอย่างที่บอกครับ อาจจะไม่ชอบคนเยอะนะครับ ชอบอยู่แบบสันโดษนะครับ แต่ก่อนก็เป็นช้างแห่ช้างอะไรนี่แหละครับ พออายุแก่อายุมากๆก็ไม่ไหวนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าพ่อหนุ่มรถถังนี้จะ อ่าชอบขึ้นตัวเดียวนะครับ แล้วก็จะไม่ยอมให้เชือกอื่นขึ้นด้วยนะครับผม ชอบสันโดษครับ รักสันโดษ แล้วก็อยู่ฝั่งนี้ก็รักสันโดษนะครับ อยู่เชือกเดียว <laughs> ไม่มีใครมาผูกฝั่งนี้นะครับ หาน้อยมากๆที่จะมาผูกฝั่งนี้นะครับ น้ำมันนี้ แต่ลึงหรือข้างล่างนั้นยังไม่ไหลนะครับ ไหลเฉพาะโหนกนะครับ ร่วมพูดคุยกันได้ผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมนะครับ และเป็นกำลังใจให้กัน ปล่อยโซ่ยาวครับ ปล่อยโซ่ยาว ถึงนี่แหละครับ ถึงฝั่งนู้น ถึงฝั่งนี้นะครับ ตามรังนะครับ ตามรังของเขา เส้น อ่า ก็ใหญ่นะครับ โซ่ ห้าบาทนะครับผม เท่ากับหนุ่มมอสเลยนะครับ กินนะครับ มีความสุขนะครับ สายตานี่ก็จะหลับเลยนะครับนะ งานนี้สองเชือกผสมผสานกันนะครับ อันหนึ่ง อ่า พายชุมพล อันหนึ่งพายเบิร์ดนะครับ พายเบิร์ดจะงาแบบนี้นะครับ ยกขึ้นนะครับ แต่ยาวนะครับนะ แต่นี้มีอ้อมแล้วก็ยกขึ้นนะครับ สวยอีกแบบครับ สงสัยจะ อ่า แทงดินบ่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยดู ดูจากลักษณะงาลีบนะครับเนี่ย งาลีบฝั่งนี้นะครับเนี่ยนี่แหละครับ หนึ่งในทีมงานช้างป่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ จะพามาเยี่ยมมารับชม พ่อหนุ่มรถถังกันใหม่นะครับ มาดูนะครับ ว่าเขาเป็นยังไงนะครับ จะใช้เวลานานสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตกทั้งปีจริงๆครับผม ไม่เชื่อก็ลองสอบถามทีมงานช้างป่า สอบถามพี่พงศ์สอบถามยายใจกันได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็จะตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ